ทุกคนจำได้ไหมที่ต้องต้นข้าวมาในเนี้ยไปสักการะอัฐิพี่ผึ้งงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาหากทุกคนจะไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้านี่คือวัดทับกระดานงานวันนี้เขาเก็บของกลับบ้านกันแล้วแต่ว่าถ้ำเขาทำเทียมเนี่ยที่เราไปมาหุ่นที่13ก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมพระพาพระเจ้าเราไปมาหมดแล้วแต่ว่าโอ้ยต้นแจงนางกวักเหรอเนี่ยอ๋อเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นอยู่แห่งเดียวในโลกของที่นี่เองทุกคน นะครับเจดีย์อนุสรณ์ราชีลูกทุ่งพุ่มพวงทุกคนต้องตามรอยมาเนาะหลังเวทีใหญ่เมื่อคืนเนี่ยนะฮะที่มี ใครมาเต้นมาแรงมากากันที่บนเวทีสนุกสนานมากน่ารักมากจ๊ะอาสยามจ๊ะนงผณี เสียดายมากมาร้อง4เพลงแต่เหมือนไม่ได้ร้องเลยมาเต้นอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีเพลงพุ่มพวงให้เราฟังเลยถึงบอกว่าเรามางานพุ่มพวงแต่เราก็ไม่ว่ากันหากเขาจะเอาเพลงส่วนตัวเพลงมาโปรโมทเพลงเพราะๆมาให้ก็ดีเหมือนกันค่ะเปลี่ยนบรรยากาศแต่เราอยากฟังเพลงพี่ผึ้งไง ปีหน้าเจอกันใหม่เนาะน้องต้นข้าวมาแน่นอนไปไหว้พี่ผึ้งข้างในกันแต่เราชอบมุมนี้นะยืนยัน นี่ค่ะสำคัญมากเลยพระบรมราชวัตรในบ้านเมืองนี้มีทั้งคนดีคนไม่ดีไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมดการทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำหน้าที่ให้ทุกคนไม่ได้ทำให้คนดีเป็นทุกคนทุกคนเป็นคนดีได้หากแต่อยู่ที่ต้องส่งเสริมคนดีเห็นไหมให้คนดีปกครองบ้านเมืองมีอำนาจและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายอันนี้แบบข้อคิดที่ดีมากตอนนี้เขมรมันก็แบบทุรยศกับเราเห็นไหมเมื่อก่อนมันเป็นประเทศสลาของเรานะ มันเป็นของเราหมดแหละมันจะบอกว่าเขาพระวิหารเป็นของมันทั้งที่ทางขึ้นอยู่ในเมืองไทยมันก็ไม่ได้ แต่มันโกงกันไงกับศาลโลกทั้งนั้นมันพยายามให้เรื่องทั้งหลายเนี่ยหาเรื่องเราแล้วเพื่อจะได้ฟ้องศาลโลกไงมันจะได้เปรียบไงเพราะมันรู้ไงฝรั่งเศสให้ท้ายมันแต่ตอนนี้ฝรั่งเศสออกมาพูดแล้วนะ ประธานาธิบดีมาอะไรอย่างมาครองอะไรอย่าง นั่นแหละบอกว่าเขาพระวิหารเป็นของเราเขมรต้องคืนให้เราอีกครั้งหนึ่งทุกคนจ๋าปี2517เห็นไหมตัวเลขข้างล่างซ้ายมือ พี่ผึ้งมาร้องที่วัดทับกระดานแห่งนี้เลยพี่ผึ้งเสียไปจากพวกเราไปก็เลยมีงานฌาปนกิจที่เมรุตรงเวทีที่เรา มีคอนเสิร์ตทุกวันในงานพุ่มพวงเนี่ยฮะทุกคนก็เป็นที่ที่พวก วันสุดท้ายของพี่ผึ้งที่นี่ ให้เก็บบรรยากาศนี่คืออัฐิที่เราบอกว่าน้อง ต้นข้าวมาวันก่อนก็มาไหว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะต้องสักการะไหว้ พี่ผึ้งเพื่อจะกลับกรุงเทพมหานครเหมือนกันครับทุกคน
นะคะต้องย้อน มาวัดทับกระดานพักที่สุพรรณหนึ่งคืนเมื่อคืนนี้นะฮะ ประมาณกี่ทุ่มอ่ะ4 ทุ่มเนาะ4 ทุ่มได้ไหมหนูที่เราเดินทางจะกลับกันจากกรุงเทพกัน 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าหน่อยหนึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะตีเล็กสติ้งลง ค่ะศรีไพรไทยแท้ก็เดินทางออกจากวัดท่ากระดานไปประมาณ 6-7 กิโล
ต้องสกรูถอยหลังกลับมา
ต้องจอดอยู่ตรง7 กิโลเองค่ะ คือว่าพักอยู่ตรงนั้นทานข้าวต้มทานข้าวพักตรงนั้นเลย แล้วก็เดินทางย้อนกลับมาค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากเสียหลายท่าน
โอเคไปข้างหน้ากัน
ขอบคุณมาก
เดินนะนี่เก็บบรรยากาศ
ก็ตรงนี้เป็นเรื่องวิหารนะคะ
นะครับ อีกครั้งหนึ่งภายในตรงเนี้ยที่เราจะรวมตัวกันวันที่ 13 แต่วันอื่นๆเนี่ยเขาจะมีตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนาทุกปีนะ9 วัน 9 คืนทุกคนจ้ะก็มีคนส่งคนโสดจากทั่วฟ้าเมืองไทยมากัน แต่เราลงคลิปไปอย่าง